วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน ห้า คู่นะครับพรีเมียร์ลีกล้วนๆเลยนะครับวันเสาร์แบบนี้เนี่ยมีกันหลายลีกทีเดียวแต่วันนี้เหลาจัดให้กับพรีเมียร์ลีกนะครับห้าคู่น่าสนใจเริ่มกันตั้งแต่ทุ่มครึ่งครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมันแน่นอนนะครับคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับตรงไหนที่ชี้จุดตายจุดเป็นนะครับวันนี้มันแน่นอนครับคู่แรกตั้งแต่หัวค่ำนะครับสี่ทุ่มตรงครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับเจอกับไบรตันนะครับอีกหนึ่งคู่อิปสวิชทาวน์เจอนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดวันนี้เปิดบ้านรับเจ้าป่าอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งไม่ควรพลาดแต่ประการใดครับคริสตัลพาเลซวันนี้เจอกับทางด้านของอาร์เซนอลลุ้นที่จะขยับแต้มนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลทั้งหมดห้าคู่วันนี้จัดกันกับพรีเมียร์ลีกกับเหล่าร้อยหลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับบ้านวิลล่าเจอกันล่าสุดก็เป็นวิลล่านะครับชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่นัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในบ้านแมนซิตี้แมนซิตี้ถล่มไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของสิบนัดที่เจอกันแอสตันวิลล่าชนะได้หนึ่งนัดครับเสมอหนึ่งนัดแมนซิตี้ชนะได้ถึงแปดนัดนะครับสามนัดหลังแมนซิตี้ชนะในบ้านครับแต่เล่นในบ้านวิลล่าเนี่ยสองนัดหลังแมนซิตี้ยังไม่ชนะนะครับยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับแฮนดิแคปสิบนัดเนี่ยแมนซิตี้ทำเงินไปแค่สี่ครับแอสตันวิลล่าทำเงินได้เยอะกว่านะครับทำเงินไปหกนัดสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสามนะครับผลงานของแอสตันวิลล่าครับสิบนัดหลังเกมเยือนยังไม่ดีแต่ในบ้านยังพอไว้ใจได้นะครับสี่นัดหลังในบ้านเนี่ยแอสตันวิลล่ายังไม่แพ้ใครนะครับชนะมาสองนัดติดแล้วเล่นในบ้านพรีเมียร์ลีกชนะเซาท์แฮมป์ตันชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับสองประตูต่อสองยิงได้เกินสองลูกทุกเกือบทุกนัดนะครับทางด้านของวิลล่าช่วงนี้นะครับผลงานล่าสุดแอสตันวิลล่าบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแพ้ไป สองหนึ่ง ในแชมเปี้ยนส์ลีกบุกไปเยือน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับชนะได้สามประตูต่อสองไปเน้นบอลถ้วยนู่นเลยนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าผลงานสิบนัดหลังชนะสามเสมอสองแพ้ไปห้านะครับแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินแค่สองแพ้ไปแปดครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นัดหน้าแอสตันวิลล่าไปเยือนนิวคาสเซิลหลังจากนั้นเปิดบ้านรับไบรตันนะครับถือว่าไม่ได้เป็นงานยากแต่อย่างใดทางด้านของแมนซิตี้บ้างครับเหมือนจะมานะครับแต่ก็จมหายไปเลยนะครับช่วงนี้เรือไม่ค่อยจะแล่นเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนยูไปในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับยิงก่อนเขาด้วยนะครับแล้วก็มาโดนแมนยูรัวทีเดียวสองเม็ดจมเรือคาบ้านทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนยูเว่นะครับก็แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ในแชมเปี้ยนส์ลีกสถิติสิบนัดหลังครับแพ้ถึงเจ็ดนัดครับเสมอสองชนะได้แค่นัดเดียวครับที่เปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สามศูนย์ เท่านั้นเองนะครับ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮนดิแคปสิบนัดก็ทำเงินได้แค่นัดเดียวครับแพ้ไปถึงเก้านะครับสกอร์สูงเนี่ยมาเรื่อยนะครับแปดนัดหลังเนี่ยสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับสิบนัดเนี่ยสกอร์ต่ำแค่สองนัดเท่านั้นเองคู่นี้สกอร์สูงก็น่าจองนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยละกันนะครับแมนซิตี้วันนี้มาทำเกมรุกใช้ตัวรุกถึงหกตัวนะครับแอสตันวิลล่ายังเป็นรูปแบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แมนซิตี้เนี่ย สาม สอง สี่ หนึ่ง เลยนะครับกลางเนี่ยหกตัวนะครับเกมรุกหน้าเป้าอย่างฮาแลนด์คนเดียวนะครับแดนกลางเบอร์นาร์โดซินวานะครับเควินเดอบรอยแจ็คกีลิชนะครับขยับหุบเข้ามาอยู่ข้างในครับโดกูทางออกไปด้านนอกแล้วก็กลางรับใช้กุนดูกันยืนคู่กับนูเนส เกมรับคายวอลเกอร์จอห์นสโตนแล้วก็กวาดิโอนะครับผู้รักษาประตูเป็นอาริโซเหมือนเดิมทางด้านของฝั่งแอสตันวิลล่านะครับเจ้าบ้านวันนี้มาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หลังสี่ตัวยังยืนกันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดีนส์นะครับตอเลส คาร์ลอสรวมถึงทางด้านของคอนซานะครับเกมในแดนกลางเตเลมองยืนคู่กับกามาล่านะครับเกมรุกมีโอลี่วักกินหน้าเป้าครับโรเจอร์หน้าต่ำแม็กกินด้านซ้ายไบเล่ด้านขวานะครับก็ถือว่าน่าลงทุนทีเดียวสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บทั้งคู่วันนี้เนี่ยแมนซิตี้กองหลังยังเจ็บอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรูเบนดิอาร์ตอาเก้นะครับยังเจ็บอยู่โรดี้ก็ยังไม่ฟื้นนะครับก็ยังขยเยกขยเยกอยู่แต่ก็อาการดีขึ้นนะครับสำหรับทางด้านของโรดี้กำแพงคู่นี้เรือใบสีฟ้าครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกก่อนนะครับก่อนที่ราคาจะไหลลงพรวดเดียวเหลือแค่ราคาปอปอเท่านั้นน้ำให้น้ำลบสิบด้วยครับแอสตันวิลล่าอยู่ที่น้ำเต็มนะครับครึ่งลูกน้ำขาวคู่นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับโอ้โหเอ็นเอียงมาทางด้านของฝั่งสิงห์พยองเจ้าบ้านชัดเจนเลยนะครับหลังจากที่แมนซิตี้เปิดราคามาตามราคามาทีเดียวเนี่ยโอ้โหพุ่งพรวดทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับตามราคากันไปครับไปกับทางด้านของแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับตั้งแต่หัวค่ำครับจัดกันไปครับที่ราคาปปหรือครึ่งลูกแอสตันวิลล่ารองกันไปครับไปต่อกันที่ลอนดอนกันบ้างครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับคู่นี้เจอกันมาหนักไปทางด้านเสมอสิบนัดเนี่ยเสมอกันหกนัดหลังเลยนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกันนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นไบรตันแพ้ในบ้านกับเวสต์แฮมสี่อ่าหนึ่งประตูต่อสามครับทางด้านของไบรตันชนะในบ้าน สี่ศูนย์ เกมเยือนนัดล่าสุดมาเยือนเวสต์แฮมเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็เคยบุกมาเยือนแล้วก็ชนะได้ สองศูนย์ สำหรับไบรตันนะครับแฮนดิแคปสิบนัดเวสต์แฮมทำเงินสามครับเจ้าหนึ่งทางด้านของไบรตันทำเงินไปถึงหกนัดนะครับถือว่าสถิติทำเงินไบรตันดูดีกว่านะครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้าครับคู่นี้หนักเสมอนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ถึงสามนัดนัดล่าสุดเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้น สองสอง สามสาม มีหมดนะครับสำหรับคู่นี้ ผลงานของเวสต์แฮมนะครับสองนัดล่าสุดเนี่ยในบ้านเนี่ยชนะวูฟแฮมตัน สองหนึ่ง ครับไปเยือนบอร์นมัธนัดล่าสุดเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งยิงได้ทุกนัดนะครับช่วงนี้นะครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมห้านัดติดแล้วนะครับยิงทุกนัดสิบนัดหลังสถิติชนะสี่เสมอสองแพ้ไปสี่ครับแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินห้าแพ้ไป ห้า สกอร์สูงถึง เจ็ด นัดนะครับ สกอร์ต่ำไป สาม นัดเท่านั้นเองใน สิบ นัดหลังนะครับ มาดูทางฝั่งของไบรตันกันบ้างครับ นัดล่าสุดผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซไป หนึ่งสาม ก่อนหน้านั้นเกมเยือนไปเยือนเลสเตอร์นะครับนำก่อน สองศูนย์ โดนเลสเตอร์ยิงทีเดียว สอง ลูกนะครับ ตีเสมอไปนะครับ จบเสมอ สองสอง ไปเยือนฟูลแลมแพ้ สามหนึ่ง นะครับ ไปเยือนบอร์นมัธเนี่ยชนะได้ครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง สาม นัดหลังชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ในเกมเยือนนะครับ สิบ นัดสถิติล่าสุดนะครับ รวมทุกรายการเนี่ยชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ไป สี่ แฮนดิแคป สิบ นัดหลังทำเงิน สี่ แพ้ หก ครับ สกอร์สูง แปด สกอร์ต่ำ สอง คู่นี้สกอร์สูงน่าจดไว้นะครับ มาดูตัวเล่นกันบ้างครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมวันนี้มาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกองหลังเนี่ยยืนกันครบทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเอเมอร์สันคิวแมนนะครับทางด้านของวันบิสซาก้าเกมในแดนกลางใช้ซูเชกนะครับยืนคู่กับอัลบาเลสคูดุสกลับมาแล้วนะครับซัมเมอร์วิลอยู่ทางด้านซ้ายปากิต้ายืนคุมบัญชาการเกมในแดนกลางเชื่อมเกมกับเจอราร์ดโบเว่นเป็นหน้าเป้านะครับทางด้านของฝั่งไบรตันครับวันนี้มาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันครับหลัง สี่ ตัวยังอยู่กันครบนะครับทางด้านของกลางรับมีไลเล่ยืนคู่กับบาเลบ้าครับเกมรุกมินเตลุตเตอร์นะครับมิตุมะด้านซ้ายเจ้าเปโดเป็นหน้าเป้านะครับก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยตัวผู้เล่นสูสีกันพอสมควรนะครับทางฝั่งของตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับอันโตนิโอยังต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุทางถนนไปนะครับก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ทางด้านของคาร์ลทางด้านของคาร์ลอสโชเลอร์นะครับยังโดนแบนไปอีกนะครับลูกทีมของไบรตันครับยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บอีกหลายคนนะครับแล้วก็ได้ข่าวดีครับเจมส์มิลเนอร์วันนี้มาเป็นตัวสำรองได้ครับเดนนี่เวลเบกยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนรวมถึงทางด้านของชอลลี่มาร์ชด้วยนะครับกำแพงคู่นี้เป็นฝั่งของเวสต์แฮมนะครับเปิดเป็นรองไบรตันอยู่ที่ปอปอนะครับไบรตันเปิดต่อน้ำเต็มเวสต์แฮมน้ำขาวนะครับคู่นี้ยังมองขุนค้อนครับเปิดหูมาแบบนี้ก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับว่าไบรตันจะเฉือนชนะแต่ยังไว้ใจครับลอนดอนแบบนี้จัดกันไปกับเวสต์แฮมขุนค้อนรองไปที่ราคาปอปอครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้มันอีกหนึ่งคู่นะครับ อิปสวิชนัดล่าสุดเจอนิวคาสเซิลเนี่ยย้อนไปปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับในแชมเปี้ยนชิพอิปสวิชเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลชนะได้ในบ้านครับ สามศูนย์ นะครับนิวคาสเซิลเคยบุกมาเยือนแล้วก็ชนะได้ปี สองพันเก้า ครับ สี่ ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับคู่นี้สกอร์สูงน่าปั้นนะครับเจอกันมา หก นัดหลังสกอร์สูงถึง ห้า นัดนะครับแฮนดิแคปที่ทำเงินครับเป็นอิปสวิชทำเงินไปสองครับทางด้านของนิวคาสเซิลทำเงินไปสองนัดครับเปิดแค่สี่นัดเท่านั้นเองพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอกันย้อนไปปี สอง พันหนึ่ง สองพันสอง นะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลบุกมาเยือนอิปสวิชชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านอิปสวิชนะครับมาดูผลงานกันต่อครับทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนวูฟแฮมตันครับชนะได้สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธแพ้คริสตัลพาเลซครับทั้งสองนัดเลยนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับที่แพ้ไปไปเยือนนอตแฮมฟอเรสต์ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสิบนัดหลังชนะสองเสมอสองแพ้ไปหกครับแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินสามแพ้ถึงเจ็ดครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านะครับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลบ้างครับสองนัดล่าสุดเหมือนปลุกชีพมาเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งในลีกครับเข้ารอบไปเจอพลี่พลี่ทั้งหมดเลยนะครับในลีกครับคาราบาวครับนะครับทางด้านของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับถล่มทีเดียวเลยสี่เม็ดนะครับ ชนะไปท่วมท้นนะครับสองนัดเนี่ยยิงถึงเจ็ดประตูนะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแพ้ถึงสี่ประตูต่อสองนะครับผลงานสิบนัดหลังนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลก็ถือว่าฟอร์มดีทีเดียวครับชนะไปห้าเสมอสองแพ้สามนัดเท่านั้นเองแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินถึงหกครับแพ้ไปสี่ครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับในตารางคะแนนนิวคาสเซิลอันดับสิบสองครับยี่สิบสามคะแนนนะครับอิปสวิชยังจมอยู่ท้ายตารางนะครับอันดับที่สิบแปดมีสิบสองคะแนนเท่านั้นเองนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยละกันครับการจัดทัพกันมาวันนี้อิปสวิชวันนี้ก็ถือว่าโอ้โหเรียกกันว่าไม่มีเลียมดีแลบนะครับโดนใบเหลืองครบห้าใบโดนแบนไปนะครับวันนี้ได้ทางด้านของอาลีมาร์คมุดนะครับมายืนหน้าเป้าก็ถือว่าน่าจับตามองครับเอเชียของเรานะครับที่เหลือครับมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับแดนกลางยังมีแชปลินอยู่นะครับก็ยังถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับรูปเกมของอิปสวิชทาวน์นะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลวันนี้จัดเต็มล้อข้อล้อเต็มแข้งนะครับไม่ว่าจะเป็นโตนาลีกิมมาไลส์นะครับแต่ได้ลองสตาฟมายืนนะครับในแดนกลางทางด้านของบูโน่ ทางด้านของโจลิงตันนะครับโดนใบแดงโดนใบเหลืองครบแล้วก็โดนแบนไปนะครับเกมรุกมีจลาดเมอร์ฟี่ครับอิซักนะครับรวมถึงแอนโทนีกอร์ดอนในเกมรุกนะครับโอ้โหสามประสานเกมรุกเนี่ยเหลือจะกินเลยนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลวันนี้นะครับตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้ทางฝั่งของอิปสวิชเนี่ย ยังต้อง รออาการบาดเจ็บของตัวเซมเบ้ครับเฮิร์สรวมถึงทางด้านของออกเบเน่นะครับแล้วก็อย่างที่ได้เรียนไปครับเลียมดีแลบโดนใบเหลืองครบนะครับโดนแบนไปทางด้านของ ลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับไม่มีบอตแมนเอมิลคราฟลาเซลเลสนะครับรวมถึงคาลมวิลสันนะครับโจลิงตันก็โดนใบเหลืองครบโดนแบนไปอีกหนึ่งคนนะครับก็ขาดไปหลายคนนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลแต่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยจัดกันลงตัวพอสมควรนะครับกำแพงคู่นี้เป็นนิวคาสเซิลเปิดมาที่ครึ่งควบลูกน้ำลบสิบให้น้ำสวยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลุ้นกันทีเดียวนะครับโต๊ะไม่เกี่ยวแบ่งกันเองละกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางด้านของ นิวคาสเซิลน่าลุ้นมากกว่าครับไปกับนิวคาสเซิลครับที่ครึ่งลูกน้ำลบสิบจัดกันไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับรอบสี่ทุ่มนะครับเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดบ้านเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดชนะไป สามสอง ครับบ้านฟอเรสต์ฟอเรสต์กับเบรนท์ฟอร์ดเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดชนะได้ในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่ง สองฤดูกาลผ่านมาเนี่ยทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังไม่ชนะเบรนท์ฟอร์ดในบ้านเลยนะครับแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองก็ทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับสิบนัดหลังเจอกันเบรนท์ฟอร์ดชนะไปสี่เสมอสามครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไปสามนัดสิบนัดหลังแฮนดิแคปเปิดมาเบรนท์ฟอร์ดทำเงินสี่เจ้าสองครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำเงินไปสี่ยังเท่ากันอยู่นะครับสกอร์สูงสิบนัดหลังสูงถึงหกนัดนะครับแล้วก็ต่ำไปสี่นัดมาดูผลงานกันบ้างครับสิบนัดหลังของเบรนท์ฟอร์ดนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะไปสี่เสมอสองแพ้สี่นะครับนัดล่าสุดออกไปเยือนนิวคาสเซิลในลีกครับแพ้ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเตะพรีเมียร์ลีกไปเยือนเชลซีแพ้ไป สองหนึ่ง นะครับแต่เล่นในบ้านห้านัดหลังชนะถึงสี่นัดนะครับเสมอหนึ่งนัดในลีกครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเก็บสามแต้มในบ้านมาสี่นัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไป สี่สอง ก่อนหน้านั้นชนะเลสเตอร์ในบ้าน สี่หนึ่ง ครับชนะบอร์นมัธ สามสอง นะครับชนะอิปสวิชสี่ประตูต่อสามโอ้โหยิงไม่ต่ำกว่า สองสาม ลูกเลยครับสำหรับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดในบ้านโหดมากนะครับในพรีเมียร์ลีกแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินถึงหกครับแพ้ไปสี่นะครับสกอร์แปดสูงนะครับแปดนัดต่ำไปสองนัดนะครับ ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์กันบ้างนะครับหลังจากที่บุกไปเยือนแมนซิตี้แล้วแพ้มาสองนัดล่าสุดชนะรวดนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไป สองหนึ่ง ไปเยือนแมนยูเนี่ยพลิกชนะ สองสาม เลยนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะอิปสวิชไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับเกมเยือนสามนัดหลังแพ้ไปสองนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้แมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับเกมศูนย์โดนไปสามเม็ดด้วยนะครับแต่เจอแมนยูเนี่ยชนะได้สามประตูต่อสองครับในตารางคะแนนครับคู่นี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับสี่ ยี่สิบแปดคะแนนมีลุ้นที่จะไปยุโรปเลยนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่สิบเอ็ดนะครับมียี่สิบสามคะแนนยังห่างกับเบรนท์ฟอร์ดยังห่างกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แค่ห้าคะแนนเท่านั้นก็ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับวันนี้เนี่ยกองเชียร์เบรนท์ฟอร์ดเยอะครับโอ้โหคนที่ตามหลังฟอเรสต์เนี่ยวันนี้เนี่ยมา มาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพียบเลยนะครับ มาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ครับมาในรูปแบบ สี่สามสาม ครับหลังสี่ตัวเกมในแดนกลางวันนี้จัดกันเต็มมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเน็ตนอกาดดามสกาดนะครับเกมรุกมีเชสนะครับวิซ่าหน้าเป้านะครับเอมบูโมด้านขวาครับทางฝั่งของฟอเรสต์นะครับมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับเกมรุกได้คริสวูดครับหน้าเป้านะครับแล้วก็กิฟไว้เป็นหน้าต่ำครับ ฮัสซันโอดอยด้านซ้ายซิวาด้านขวาครับเยสอยู่เป็นกลางรับยืนคู่กับแอนเดอร์สันนะครับตัวเล่นบาดเจ็บวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเจ็บเพียบไม่ว่าจะเป็นริโก้เฮนดี้นะครับอารอนฮิกกี้ดาซินวารวมถึงเจนเซ่นนูเนสก็ยังเจ็บอยู่ที่รอเช็คความฟิตก็อีกเพียบเลยนะครับทางฝั่งของฟอเรสเนี่ยมีแค่ดานิโลกับซากาเล่เท่านั้นนะครับที่รอรอเช็คความฟิตของไลอันเยสคนเดียวนะครับตัวหลักก็ยังจดชื่อลงไว้อยู่ครับถือว่าผลงานดีนะครับช่วงหลังที่ผ่านมากำแพงคู่นี้เป็นเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดต่อปอปอเลยนะครับน้ำเต็มฟอเรสอยู่ที่น้ำขาวเป็นรองเฉยนะครับถือว่าฟอร์มในบ้านเบรนท์ฟอร์ดดีเลยครับแฮนดิแคปเลยเปิดมาที่ราคาปอปอนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้นะครับแต่เหลาร้อยหลาไม่เผื่อไม่เหลือไม่ขาดครับวันนี้จัดกันได้แบบเต็มๆมองไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับไม่น่าจะแพ้ในวันนี้ครับน้ำขาวๆสวยๆขาวจั๊วะแบบนี้น่าเจี๊ยะครับจัดกันไปครับกับเบนซ์กับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับไปปิดท้ายกันที่คู่ดึกครับของพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้เจอกันมาเพิ่งจะเจอกันมานะครับในลีกครับก็เป็นอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป สามสอง ในลีกครับนะครับถึงห้าเม็ดทีเดียวก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลชนะได้ในบ้านถึง ห้าศูนย์ ครับเกมในบ้านของคริสตัลพาเลซที่เจอกันล่าสุดก็เป็นอาร์เซนอลนะครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ห้านัดหลังเจอกันอาร์เซนอลชนะรวดนะครับก็ถือว่าเอ็นเอียงฝั่งอาร์เซนอลชัดเจนเลยครับสิบนัดเนี่ยอาร์เซนอลชนะไปถึงหกนัดครับเสมอกันสามนัดคริสตัลพาเลซชนะได้หนึ่งนัดนะครับที่ชนะเนี่ยชนะในบ้านปี สองพันยี่สิบสอง ครับชนะอาร์เซนอลไปสามประตูต่อศูนย์แฮนดิแคปสิบนัด พาเลซทำเงินไปสี่ครับอาร์เซนอลทำเงินไปหกสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับสำหรับคู่นี้เกินสามเม็ดหลายเกมทีเดียวมาดูผลงานของเจ้าบ้านกันบ้างครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเจอกันมาครับคริสตัลพาเลซเกมในบ้านก็ยังจับพลัดจับผลูอยู่นะครับ นัดล่าสุดเตะในบ้านเจอแมนซิตี้เสมอไป สองสอง เจอนิวคาสเซิลในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับในบ้านก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านแพ้ฟูแล่มไป ศูนย์สอง นะครับที่ชนะได้เนี่ยชนะสเปอร์นะครับในบ้านในหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นสถิติสิบนัดหลังครับชนะสี่เสมอสี่แพ้แค่สองแพ้ยากเหมือนกันนะครับแต่หนักไปทางด้านเสมอครับคริสตัลพาเลซครับแฮนดิแคปสิบนัดทำเงินถึงเจ็ดครับเจ้าหนึ่งแพ้สองก็ถือว่าเป็นบอลทำเงินได้เยอะพอสมควรในฤดูกาลนี้นะครับ สกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับทางด้านของอาร์เซนอลกันบ้างครับผลงานฟอร์มดีฟอร์มหรูกันมาหลายนัดแล้วนะครับนัดล่าสุดในลีกครับก็เข้ารอบไปได้นะครับโอ้จับฉลากกันมาเนี่ยมีแต่ทีมใหญ่ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับสเปอร์เชลซีลิเวอร์พูลนะครับอยู่กันครบนะครับในพรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลนัดล่าสุดเตะในบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไปแบบจืดชืดครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเปิดบ้านชนะโมนาโกไป สาม ศูนย์ เกมเยือนนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลไปเยือนฟูแล่มนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเกมเยือนในสองนัดเนี่ยยิงถึงสิบประตูนะครับที่ชนะเวสต์แฮม ห้าสอง ชนะสปอร์ติ้งลิสบอนห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดอาร์เซนอลทำเงินไปหกครับแพ้ไปสี่สถิติส่วนตัวเนี่ยสิบนัดแพ้แค่หนึ่งนะครับชนะหกเสมอสามสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้าครับในตารางคะแนนครับวันนี้อาร์เซนอลมีสิทธิ์ขยับจี้เชลซีลิเวอร์พูลเลยครับมีสามสิบคะแนนอยู่อันดับที่สามนะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซอันดับที่สิบห้านะครับมีสิบหกคะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นสี่คะแนนก็ถือว่าวันนี้หมายมั่นปั้นมือเลยครับที่จะเก็บแต้มจากทางด้านของอาร์เซนอลนะครับจะได้แต้มใหญ่กับเขาหรือเปล่านะครับคริสตัลพาเลซช่วงหลังก็ฟอร์มดูดีขึ้นมานะครับมีทรงมากขึ้นนะครับมาดูการจัดทัพกันบ้างครับคริสตัลพาเลซวันนี้มาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับใช้หลังสามตัวเท่านั้นนะครับนำโดยเกฮีกับชาโลบานะครับ เกมในแดนกลางเนี่ยจัดกันมาถึงหกตัวนะครับแต่ใช้ฟูลแบ็กอย่างทางด้านของคอปล่านะครับรวมถึงทางด้านของมิเชลอยู่ทางด้านซ้ายครับเกมในแดนกลางวิลฮิลส์เลอมานะครับเอ็นเคเทียซาหน้าเป้าเป็นมาเตต้านะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดตามการยืนเลยนะครับเกมในแดนกลางเนี่ยมีโอเดกาดปาเตดิแคนไรส์นะครับเกมลุกบูคาโยซาก้าคายฮาวเวตนะครับมาติเนลลี่เกมรับชาลีบายืนคู่กับกาเบรียลนะครับทางด้านขวาเป็นทิมเบอร์ด้านซ้ายคาราฟิออรี่ผู้รักษาประตูเป็นรายาถือว่าเต็มสูบครับอาร์เซนอลวันนี้นะครับตัวเล่นบาดเจ็บสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านยังไม่มีฟันก้านะครับวาตันรวมถึงชาดี้ลีดนะครับมุนยศ โดนใบเหลืองครบนะครับโดนแบนไปทางด้านของอาร์เซนอลครับยังไม่มีเบนไวท์นะครับโทมิยาสึชิเชนโก้นะครับที่ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่กำแพงคู่นี้อาร์เซนอลเปิดมาเม็ดเต็มครับน้ำลบสิบเท่านั้นเองนะครับเกือบน้ำเต็มด้วยคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลครับแฮนดิแคปมองชัดเจนมากครับว่าอาร์เซนอลวันนี้ปืนใหญ่ลูกปืนมีเต็มกระเป๋านะครับแต่เหล่าร้อยหลายังมองที่คริสตัลพาเลซในบ้านนะครับประทับใจฟอร์มครับเล่นไม่รู้จักถอยนะครับไม่รู้จักหยิดจักหย่อนนะครับรุกใส่อย่างเร็วครับ ทางเนียนทางด้านของคริสตัลพาเลซครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกเกมรุกมันๆอย่างคริสตัลพาเลซละกันครับไปกับคริสตัลพาเลซครับรองไปที่เม็ดเต็มน้ำลบสิบครับจัดกันให้แบบสวยๆครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ห้าคู่ครับพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยนะครับมีหลายลีกทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกากันโชซีอาร์ลาลิก้านะครับแชมเปี้ยนชิพลีกเอิงมีหมดนะครับรวมถึงทางด้านของฮอลแลนด์พรีเมียร์ด้วยนะครับโปรตุเกสก็น่าสนนะครับโอ้โหเรียกว่ามีกันเพียบครับวันเสาร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับพี่ท่านไหนอยากจัดจานชุดจานเด็ดจานรัวจานเด็ด ก็ทักกันมาได้นะครับที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับช่วงนี้เข้าบ่อยเหลือเกินเข้าทุกวันไม่ว่าจะเป็นบอลชุดนะครับบอลเด็ดนะครับไม่สองตัวสามตัวเนี่ยมากันเพียบนะครับพี่ท่านไหนอยากรับจานเด็ดก็ทักกันมาได้ครับบ้านเหลาเองนะครับวันนี้ไปสรุปกันอีกทีครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับห้าคู่ตั้งแต่หัวค่ำครับแอสตันวิลล่าแมนซิตี้คู่นี้น้ำไหลโจ๊กแบบนี้นะครับอย่างกับน้ำตกเลยครับเปิดมาครึ่งครบลูกเหลือแค่ปอปอจัดประกันไปกับแอสตันวิลล่าครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่สองเวสต์แฮมกับไบรตันยังมองที่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับไม่น่าจะแพ้ไบรตันนะครับแต่กำแพงมันค่อนข้างที่จะแปลกแต่ก็ยังขยับอยู่นะครับสำหรับราคาพี่ท่านไหนอยากเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยถามมาได้ที่บ้านเขียวของเหล่าไร้หลานะครับอิปสวิชกับนิวคาสเซิลคู่นี้มองไปที่นิวคาสเซิลเน้นกันได้ครับสำหรับคู่นี้นิวคาสเซิลมีสามแต้มแน่นอนนะครับสี่ทุ่มอีกหนึ่งคู่เบรนท์ฟอร์ดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ยังมองไปที่รองนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่านะครับถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดห้านัดหลังในบ้านเกมในบ้านดุดันเหลือเกินครับชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับแล้วก็ห้านัดเนี่ยยังไม่แพ้ใครในบ้านนะครับวันนี้ขอเลือกไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมีทีเด็ดที่ขาดอยู่นะครับแล้วก็คู่ดึกครับคริสตัลพาเลซกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเปิดต่อถึงเมตรเต็มนะครับอันดับห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะครับคริสตัลพาเลซอันดับสิบห้าอาร์เซนอลอันดับที่สามครับมีลุ้นที่เก็บสามแต้มเพื่อที่จะจี้ข้างบนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเชลซีลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่ามันแน่นอนครับอาร์เซนอลวันนี้แต่ก็ยังเลือกที่คริสตัลพาเลซครับไม่น่าแพ้เกินหนึ่งเมตรนะครับจัดกันไปครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ครับห้าคู่นะครับลีกอื่นเนี่ยที่มองไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับแฟรงก์เฟิร์ตสตุตการ์ดนะครับนาโปลีลาซิโอนะครับบิลเบาบาซ่าก็โอ้โหน่าจัดนะครับบาซ่าเจอแอตมาดริดเลยนะครับทางด้านของลีกเอิงนี่ก็โอ้เรียกกันว่าหนาแน่นทีเดียวนะครับ